สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีกันย์ การทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงปักแรกเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีกันย์นั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีกันย์ครับดวงชะตาของท่านในช่วงปักแรกเดือนมิถุนายน โดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้า มิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกันย์ในช่วงปักแรกของเดือนมิถุนายนนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ Queen of Wands หรือว่าไพ่ราชินีถือไม้เท้า สัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงาน ก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีกันย์นั้น เป็นคนที่มีความคล่องตัวสูงในการทำงาน และที่สำคัญก็คือว่าเป็นคนที่อัธยาศัยไมตรีดี เข้ากับคนได้ง่าย คบคนหลากหลายนั่นเองนะครับ ตั้งแต่ขอทานยันรัฐมนตรีเลยอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นการงานใดๆที่มันเกี่ยวข้องกับการพูดคุยต่อรองเจรจา งานขายการนำเสนองานต่างๆนั้นบอกได้เลยนะครับว่าจะประสบความสำเร็จ คนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขาย หรือว่าท่านใดที่จะต้องไปพูดคุยต่อรองเจรจานั้น บอกได้เลยว่าจะสมหวังในสิ่งที่ท่านปรารถนานั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นไพ่ดวงการงานที่ดีเพียงแต่ว่าตัวท่านเองนั้น จะไม่ได้อยู่นิ่งไปนู่นมานี่โดยตลอดนั่นเองชีพจรลงเท้านะครับ แต่ถ้าหากว่าอยู่กับที่ก็หมายความว่าจะได้ติดต่อสื่อสารพูดคุยกัน ผ่านทางโทรศัพท์ผ่านทางแอปพลิเคชันต่างๆในลักษณะแบบนี้ คือจะไม่ได้อยู่นิ่งจริงๆนั่นเองนะครับ ชาวราศีกันย์ครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบหนึ่งปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัว สักครั้งสองครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ถ้าว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุ ให้ติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลย จากประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า ยี่สิบ ปี จึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้น ได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ เรามาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้ากันบ้างนี่คือไพ่ Justice ไพ่ Justice นั้นก็หมายความว่าดวงการงานของท่านนั้นจะมีความโดดเด่นเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำงานอยู่ในหน่วยงานราชการ อยู่ในกระทรวงที่ปกครองคนหมู่มาก เช่นกระทรวงมหาดไทย กระทรวงยุติธรรม เป็นนักกฎหมาย เป็นอัยการ เป็นผู้พิพากษา หรือว่าคนที่ทำงานอยู่ในกรมราชทัณฑ์ในลักษณะแบบนี้จะโดดเด่นจริงๆนะครับ มีไพ่ใบนี้นั้นคนที่ทำงานอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับความละเอียดรอบคอบเยอะๆหรือว่ากฎข้อบังคับเยอะๆนี่นะครับจะดีมากๆเช่นคนที่เป็นสถาปนิกในการออกแบบโครงสร้างตึกซึ่งมีความสลับซับซ้อนเยอะๆคนที่วางโครงข่ายเกี่ยวกับระบบ ไอ ที ระบบคอมพิวเตอร์คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับพวกตัวเลขบัญชีการเงินหรือว่าคนที่ทำงานเป็นฝ่าย เอช อาร์ ฝ่ายบุคคลต้องคุมคนจำนวนเยอะๆต้องคุมเรื่องของกฎระเบียบต่างๆพวกนี้จะโดดเด่นมากๆนั่นเองนะครับไพ่จัสติกนั้นยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดราศีกันในช่วงปักแรกของเดือนมิถุนายนมีโอกาสที่จะเดินทางไปหน่วยงานราชการไปติดต่อด้านเอกสารในหน่วยงานราชการอย่างนี้เป็นต้น ถ้ามีไพ่ใบนี้อยากให้ตัวท่านเองนั้นจะตัดสินใจจะทำอะไรก็ตามแต่ต้องระมัดระวังคิดให้ละเอียดรอบคอบคิดให้ถี่ถ้วนไม่ว่าจะเป็นการลงนามการทำสัญญาต่างๆนี่นะครับก่อนที่จะมีการลงนามก็ควรที่จะมีการศึกษารายละเอียดข้อมูลต่างๆให้ดีก่อนนั่นเองถ้าว่าตัวท่านเองนั้นรีบร้อนไม่รอบคอบพอระวังไว้ด้วยนะครับว่าการตัดสินใจของท่านมันมีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดได้นั่นเองนะครับไพ่จัสติกยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดราศีกันนี่นะครับตัวท่านเองนี่นะฮะมีโอกาสนะครับที่จะได้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีความการขึ้นโรงขึ้นศาลอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับอาจจะไปในฐานะโจทก์ที่เป็นคนยื่นฟ้องแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้กันบ้างก็คือตำแหน่งที่ห้านี่คือไพ่หกดาบนั่นเองไพ่หกดาบนี่นะครับมันจะเกี่ยวข้องกับอารมณ์จิตใจของผู้ที่เกิดราศีกันนั่นเองรู้สึกว่าอารมณ์จิตใจของท่านในช่วงนี้มันค่อนข้างที่จะอ่อนไหวง่ายได้ยินได้ฟังเรื่องใดมาต้องมีสตินะครับไม่ใช่ว่าคล้อยตามง่ายๆมันอาจจะผิดพลาดได้นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้นั้นยังหมายความว่าธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับน้ำของผู้ที่เกิดราศีกันจะดีเช่นคนที่ขายน้ำดื่มน้ำแข็งหรือว่าคนที่ขายพวกเครื่องดื่มต่างๆกาแฟกาแฟน้ำหวานอย่างนี้เป็นต้นนะครับคนที่ให้บริการเกี่ยวกับทางด้านของการซักผ้าหรือว่าพวกคาแคร์ทั้งหลายนี่นะครับการเลี้ยงปลาการเลี้ยงสัตว์น้ำการเป็นชาวประมงไม่ว่าจะเป็นประมงน้ำจืดประมงทะเลก็ตามแต่หรือแม้กระทั่งคนที่ขายเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างประเภทที่เป็นประปาท่อน้ำก๊อกน้ำพวกสุขภัณฑ์ทั้งหลายนี่นะครับถ้ามีไพ่ใบนี้จะดีมากๆนั่นเองนะฮะ ตัวท่านยังมีไพ่ใบนี้ไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบไพ่ The Chariot นั้นนะครับก็หมายความว่าการงานของท่านมันจะมีปัญหาและอุปสรรคหน่อยนะครับคล้ายๆกับไพ่ Strength ว่าไพ่ผู้หญิงแกร่งผู้หญิงเก่งที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายไพ่บทสรุปนี่บางทีผู้ที่เกิดราศีกันเรื่องการงานเนี่ยตนเป็นที่พึ่งแห่งตนจริงๆหวังพึ่งพาใครไม่ค่อยได้จะทำอะไรมันมักจะติดขัดนั่นนู่นนี่โดยตลอดขอให้ตัวท่านเองนั้นจงมีความอดทนแล้วในที่สุดมันจะผ่านพ้นไปได้นั่นเองนะครับไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบยังตีความหมายได้ว่า ดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีกันนั้น จะได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับชาวต่างชาติ เช่นบางท่านนั้นต้องทำงานกับบริษัทต่างชาติต้องติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติ บางทีบางท่านจะได้เดินทาง เช่นเดินทางไปต่างประเทศ เพื่อไปทำงานเพื่อไปศึกษาต่อ เพื่อไปท่องเที่ยวที่ต่างประเทศ แบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบ ยังตีความหมายได้ว่าคนที่ทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งทั้งหลายนั้นจะดี ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งทางบก การขนส่งทางเรือ การขนส่งทางอากาศนะครับ ดีมากๆเลย คนที่เป็นไรดงไรเดอร์อะไรพวกนี้นะฮะ ออเดอร์ต่างๆนั้นจะมาเพียบอย่างนี้เป็นต้น อีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบ เมื่อเกี่ยวข้องกับทางด้านของการขนส่งการเดินทางแล้ว ก็หมายถึงยานพาหนะหากว่าผู้ที่เกิดราศีกันย์วางแผนที่จะซื้อรถในช่วงปากแรกของเดือนมิถุนายนนั้น ก็หมายความว่าจะสมหวังจะได้รถใหม่ป้ายแดงไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์ก็ตามแต่นะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สามนี่คือไพ่ Wheel of Fortune ไพ่แห่งโชคลาภมรดกที่ดินและก็ความร่ำรวย คนที่ได้ไพ่ใบนี้เนี่ยนะครับ บางทีตัวท่านเองนั้นจะต้องเจอเหตุการณ์หนักๆเรื่องร้ายๆมาก่อนนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพอุบัติเหตุอุบัติภัย บางทีบางท่านนั้นมีปัญหาเรื่องการงานตกงานว่างงานในลักษณะแบบนี้ หลังจากที่ตัวท่านเองนั้นผ่านพ้นเรื่องเลวร้ายไปแล้ว ดวงชะตาของท่านนั้นจะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลง คล้ายๆกับว่าดวงชะตาของท่านเมื่อพายุฝนมันพัดผ่านไปแล้ว เมฆหมอกแห่งพายุฝนก้อนใหญ่มันพัดผ่านไปแล้ว ท้องฟ้าแจ่มใส โชคลาภสิ่งดีๆจะเข้ามาแทนที่ผู้ที่เกิดราศีกันนั่นเองนะครับ คนที่ได้ไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่า ดวงชะตาของท่านนั้นจะมีโชคมีลาภ เช่นบางท่านนั้นมีโอกาสที่จะได้บ้าน ได้ที่ได้ทางได้มรดก ได้เงินสดก้อนใหญ่นั่นเองนะครับ บางทีบางท่านตกงานว่างงานแล้ว ก็มีโอกาสที่จะได้งานใหม่อย่างรวดเร็ว หรือว่ามีโอกาสที่จะออกมาทำอะไรเป็นของตัวเองในลักษณะแบบนี้ ก็จะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ แล้วมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จดีมากๆนั่นเองนะครับ หลายๆคนก็บอกว่าหลังจากที่เป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขามายาวนาน ถูกให้ออกจากงานเสร็จแล้วก็มาเริ่มธุรกิจของตัวเอง แล้วไปได้ดีมากๆ จนตัวท่านเองนั้นบอกว่าถ้ารู้อย่างนี้ออกจากงานมาตั้งนาน มาทำอาชีพอิสระของตัวเองตั้งนานแล้วอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ตัวท่านมีไพ่ The Fool นะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่แปด ไพ่ The Fool นั้น ถ้าเป็นเรื่องของอาชีพการงานที่จะดีอะไรที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวจะดีนะครับ เช่นทำงานอยู่ในบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการนำเที่ยวบริษัททัวร์ทั้งหลาย เป็นไกด์เป็นมัคคุเทศก์หรือว่าคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการพวกที่พัก โรงแรมรีสอร์ทเกสต์เฮาส์โฮมสเตย์พวกร้านอาหารสถานบันเทิงต่างๆนั้นจะคึกคักมากๆถ้าหากว่ามีไพ่ The Fool นั่นเองนะครับ แต่ว่าไพ่ The Fool นั้นถ้าเป็นด้านไม่ดี ก็อาจจะหมายถึงว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะตกงานว่างงานอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ คล้ายๆกับไพ่ใบนี้ด้วยเช่นกันก็คือไพ่หกดาบนี่นะฮะ บางทีบางท่านนั้นจะตกงานว่างงานอย่างที่ผมบอกว่าตกงานว่างงานไม่นานนะครับ ผู้ที่เกิดราศีกันย์จะได้งานใหม่จะได้ทำอะไรใหม่ๆนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะฮะไพ่ The Fool ก็ยังหมายความว่าบางทีผู้ที่เกิดราศีกันย์นั้น จะได้มีโอกาสลาพักร้อนไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนยังแหล่งที่เป็นน้ำนะครับ อย่างไพ่หกดาบนี่นะครับก็คือไปเที่ยวทะลงทะเล หรือว่าไปเที่ยวแม่น้ำอย่างนี้เป็นต้นก็ได้นะฮะอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับน้ำเนี่ยจะได้นั่นเองนะครับ แต่สิ่งที่ผู้ที่เกิดราศีกันต้องระมัดระวังก็คือไพ่ใบนี้นี่คือไพ่สามดาบนั่นเองที่อยู่ในตำแหน่งที่หกไพ่สามดาบให้ระวังเรื่องของอารมณ์ร้อนวู่วามบางทีอยู่ดีๆก็อาจจะมีเรื่องไม่เข้าหูเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นไม่ควบคุมอารมณ์จิตใจให้ระวังด้วยนะครับบางทีเรื่องเล็กๆมันอาจจะบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นั่นเองนะครับฉะนั้นตัวท่านเองต้องระมัดระวังด้วยถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้อีกกรณีหนึ่งนะครับไพ่สามดาบนั้นก็หมายความว่าสิ่งที่ตัวท่านเองนั้นมุ่งหวังเอาไว้มากๆต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้บ้างนะครับบางทีมันอาจจะไม่สมหวังบางทีอาจจะไม่เป็นดั่งใจเราอย่างนี้นั่นเองก็ควรที่จะมีแผนสองแผนสามรองรับนั่นเองนะครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีกันกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงของปากแรกเดือนมิถุนายนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับตัวท่านเองมีไพ่การเงินที่ใหญ่มากๆถ้าพูดถึงไพ่การเงินนี้นะครับผมมองว่าราศีกันนั้นหลายๆราศีอิจฉาเลยนะครับถ้าเป็นเรื่องของการเงินการทอง เริ่มจากไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองนี่คือไพ่สิบเหรียญไพ่สิบเหรียญถือว่าเป็นไพ่โชคลาภทางการเงินนี่คือไพ่มหาเศรษฐีคนที่ได้ไพ่ใบนี้บางทีคนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายเป็นนายหน้าเป็นตัวแทนที่เกี่ยวข้องกับการขายบ้านขายที่ขายทางอสังหาริมทรัพย์อะไรประมาณนี้จะดีหรือแม้กระทั่งคนที่รับฝากขายบ้านมือสองคนที่ซื้อบ้านเก่ามารีโนเวทขาย จะมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามาซื้อตัวท่านเองนั้นก็จะได้ผลกำไรได้ค่านายหน้าได้ค่าตอบแทนได้ค่าคอมมิชชั่นต่างๆอย่างนี้เป็นต้นท่านใดที่ติดประกาศขายที่ขายทางขายบ้านขายคอนโดขายอาคารพาณิชย์กันเอาไว้บอกได้เลยนะครับว่าจะขายได้ในช่วงปักแรกของเดือนมิถุนายนได้มีโอกาสจับเงินแสนเงินล้านหรือว่าหลายล้านหลายสิบล้านอยู่ที่ทำเลที่ตั้งของที่ทางของท่านนั่นเองนะครับถ้าหากว่าอยู่ในเขตเทศบาลอยู่ในเมืองใหญ่ติดกับถนนหลักในลักษณะแบบนี้ราคาก็จะพุ่งสูงมากๆนั่นเองนะครับยังมีไพ่อีกใบหนึ่งที่บอกว่าไพ่สิบเหรียญใหญ่แล้วยังมีไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดนี่คือไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่ที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีคือใหญ่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วถ้าบอกว่าไพ่สิบเหรียญนั้นคือไพ่มหาเศรษฐีไพ่ King of Pentacles หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือเหรียญนี่คือไพ่อภิมหาเศรษฐีการค้าการขายของท่านหรือว่าโชคลาภทางการเงินของท่านนั้นจะพุ่งแรงมากๆเลยนะครับผู้ที่เกิดราศีกันบอกเลยนะครับว่าดวงการเงินของท่านนั้นจะพุ่งแรงที่สุดในรอบ สิบสอง ปีเลยนะครับการเงินการทองของท่านมีโอกาสที่จะพลิกผันจากคนธรรมดาจากคนที่เป็นหนี้เป็นสินกลายเป็นคนที่มีทรัพย์สินมหาศาลกลายเป็นคนที่มีเงินร่ำรวยมหาศาลรวยเป็นล้านอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับพูดง่ายๆก็คือว่ามีโอกาสที่จะเป็นเศรษฐีใหม่ในชั่วพริบตาดวงชะตาของท่านนั้นจะมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่มากๆตั้งแต่ ยี่ สิบสี่ จนถึง สามสิบ ล้าน หรือว่ามากกว่านั้นเลยทีเดียวนะครับมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่หรือว่าขายที่ขายทางขายบ้านขายคอนโดขายอาคารพาณิชย์กันได้ในเดือนนี้นั่นเองนะครับหรือไม่ก็คือการค้าการขายของท่านจะมีลูกฟลุกมากๆนั่นเองนะครับจนท่านนั้นมีโอกาสที่จะมีบ้านมีรถเป็นของตัวเองนะฮะสำหรับคนที่ไม่มีจะมีในช่วงของเดือนนี้เดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีกันครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีกันกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงปักแรกของเดือนมิถุนายนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ The Fool ไพ่ The Fool อีกความหมายหนึ่งก็คือว่าเจ้าชู้มีเสน่ห์คบไปเรื่อยยิ่งถ้าหากว่าเป็นคนที่อายุน้อยอยู่นี่นะครับจะคบไปเรื่อยนะฮะไม่เป็นตัวเป็นตนในลักษณะแบบนี้จนกว่าอายุจะมากจนกว่าจะหยุดนั่นเองนะครับฉะนั้นตัวท่านเองถ้าหากว่าไม่ควบคุมตัวเองนี่นะครับก็มีโอกาสที่จะคบไปเรื่อยคบหลายคนอย่างนี้เป็นต้นก็ให้ระวังไว้ด้วยนะครับว่าจะมีปัญหาตามมาส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมก็คือตำแหน่งที่สี่ไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่อัศวินนักรบนั้นคนรักคู่รักเป็นไปได้สูงมากที่จะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาไปเลยนะครับก็คือคนละเผ่าพันธุ์กับท่านในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะฮะ ดวงความรักของท่านนั้นก็มีไพ่ความรักที่ไม่ดีอยู่ใบหนึ่งก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หกนี่คือไพ่สามดาบไพ่สามดาบนั้นจะเกิดปัญหาด้านของความรักเช่นอกหักผิดหวังถูกเทถูกทิ้งในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับคือเจ็บปวดกับความรักเฮิร์ตมากๆอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกันในช่วงปักแรกของเดือนมิถุนายนโดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีกันทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ